อ่ะ สวัสดีผมเกมจะมา เล่นSAS 4นะครับ อีกเช่นเคย กับด่าน2ต่อกันจาก ด่าน1ออนสล็อต2เป็น vaccine นะในเรื่องเป็นไปเก็บ vaccine มาช่วย ในห้องแลบ ที่ชื่อเทอร่าปะ น่าจะประมาณนั้นนะ อะไรนะ detail อ๋อมีเวลาจะกัดในเป็นการแบล vaccine นะเพราะว่าประมาณว่า โลกที่เราไปมัน ค่อนข้างจะแบบว่า ค่อนข้างจะ พูดอะไรวะเนี่ย ค่อนข้างจะแบบว่า อ๋อมีซอมบี้เต็มหมดใช่โดน ยึดโลกแล้ว ก็เลยต้องระเบิดทิ้งอะไรประมาณนั้นมั้ง แต่ว่ามี vaccine อยู่ในนั้นเพราะว่าคนวิจัยเขาอยู่ในนั้นแต่ไม่น่าจะรอแล้วคนวิจัย ก็เช่นเคยฝากติดตามด้วยไปพูดอะไรวะฝากติดตามด้วย แล้วก็ ไม่ได้ยากอะไรวิ่งเข้าเนี้ยเลย ยิงเข้าประตูเมื่อกี้แหละแล้วก็ยิงรัวๆประตูมันแตกแล้วก็ แล้วก็อย่างแรกอย่าลืมเก็บกล่องกันด้วยโอเคไหมนะ แล้วก็ยิงซอมบี้ให้หมดเพื่อให้ประตูเปิด วิ่งมาประตูลากซอมบี้มา แล้วก็กดชิปหนึ่งทีถ้าเล่นหมอนะ วิบวิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งวน ลงมาข้างล่างลงไปข้างล่าง ลาก คมๆลากซอมบี้มารัวๆยิงทีเดียว ซอมบี้อยู่ใกล้ๆหน้าเราจะยิงง่ายขึ้นนะ แต่ถ้าใครเล่นคอมมันจะเล่นง่ายนะเพราะว่ามันเป็นแบบ มันจะแบบ สุดยอดไปหน่อย ปึ๊บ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  ยิงโถส้วมเลยนะ เผื่อจะได้ของ วิ่งมาตรงนี้ใครไม่อยากเสียเวลาไม่ต้องยิงนะตรงนี้ ไปละเสียเวลา เวลามีจำกัดนะ อย่าลืมวิ่งมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีของเกิดได้กล่อง ผมจะไปยิงอยากเก็บเวลาเดี๋ยววิ่งเข้าเลย ยาวซอมบี้ ยิงจบ เอาหน้าจอประตูนะครับ เทคนิคการเล่นก็คือหน้าประจอประตูไว้ แล้วก็โยนฮิว เทคนิคการเล่นสายฮิวก็เอาหน้าจออะไรกำแพงอะไรสักอย่าง แล้วก็ขว้างฮิวใส่มันก็จะฮิวทันที แต่ถ้าเราขว้างมันก็จะหนีเราก็จะไม่ได้ฮิว มีกล่องด้วย งัดสักหนึ่งที วิ่งลงมาข้างล่าง หน้าจอประตูเช่นกัน อย่าลืมใช้ กระสุนสีส้มนะครับเปลืองตังค์แต่มีผลในอนาคตแน่นอนนะ ซึ่งคุ้ม แบบถนัดสายอะไรถนัดปืนอะไรเล่นเลยเล่นซ้ำๆมันอย่างเงี้ย แต่บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการอัพ skill นะครับ แนะนำเป็น ถ้าชอบอันไหนอ่านไม่เข้าใจแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ แต่นำมาอัพซ้ำๆมันมีผลในอนาคตแน่นอนเพราะว่า ยิ่งอัพเวลตันประมาณ25นี่คือว่าแจ่มมาก ผมอัพชุบเพื่อน25เพื่อนเร็วมั้งประมาณ 200% อาจจะแต่ว่า เราเลือกคนเดียวไงตอนนี้ก็คงไม่ได้ใช้ แต่ รู้ว่ามันไม่คุ้มก็ต้องอัพตามก็ได้นะเพราะว่า มันบวกกับความแหลกก็ไม่รู้ว่าจะสู้เพื่อนได้ตอนไหน แต่เกมนี้มันบั๊กอยู่ บั๊กมันก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่า มันตีกระเด็ดไงมันก็เลยบั๊กแบบมั่วซั่ว ใช่ อือฮึ น่าจะหมดแล้วป่ะเนี่ย นิ่งๆก็ได้วิ่งไปเลยไป มันนี้ speedrun กันเลย วิ่งเข้ามา security กดเปิดประตู ข้างหลังปกติในห้องนี้จะมีนะซอมบี้ แล้วก็มากด นี่ขนาดไม่ได้ใช้มานานแล้วประตูมันกดก่อนจะกด แป๊บแป๊บแป๊บ รีบก็กดตรงนี้เปิดประตูให้หมด มาเก็บนี่ ถ้าใครอยากได้เลือดก็ตรงข้างบนนะประตูตรงนี้ก็มี สี่ อะไรอะ 5นี่ประตูนี้กันอยากได้ประตูถ้าใครเลือดน้อยนะวิ่งมาเก็บฮิวตรงนี้ก็ได้ ก็วิ่ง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  skill พวกเราวิ่งไว ไปวิ่ง วิ่งมาเจอบอส ตรงนี้ก็ตรงนี้ วิ่งหลัง ตรงนี้ก็ ตัวเดียว เป็นระดับเซิร์ฟก็เป็นฝ่ายตีรัวนะจ๊ะ ถ้าที่เล่นกับบอสนะครับสู้กับบอส เอาตัว ไว้ตรงข้ามเอาไว้นี่ไกลๆแล้วก็ปืน ตัวนี้มันจะ เยี่ยมข้าม สูงด้วย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าคุณมีปืนที่ดีแล้วก็ การสะสม ใช่ว่าพลีของปืนนะ ของสายปืนสิ มันจะทำให้คุณได้เป็น G4 วิ่งมาข้างบนตรงซ้ายบนครับ ซ้ายบนจะมี ของ แต่เป็นนี่อัพก่อน แล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างจะดูว่ามีอะไรไหม เป็นตัง โอเค ด่านนี้ก็ประมาณนี้แหละใคร เล่นสบู่อะไรก็ประมาณนี้นะครับ ไปขึ้นยาน ถ้าพูดออกไปก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เสียงเกมมันค่อนข้างดัง แต่ ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ประมาณว่า นั่นแหละเสียงในเกมก็ไม่ต้องฟังถ้าแบบอยากได้ทริคอยากได้อะไรก็ ตั้งใจฟัง ก็ได้นะครับเปิดเสียงดังๆ แต่เสียงเกมก็จะดังกบไปหน่อย ใส่หูฟังน่าจะฟังง่าย นะครับจบ6 นาที 20กิบ8 นาที ฮะเปิดกล่องโชว์ไปสักหนึ่งที โอเค เลสอ่ะน่าสนใจนะครับแต่ว่า ด้วยเลเวลแล้วก็ อะไรไม่น่าจะสู้ซอมบี้ได้แต่ก็เก็บไว้แล้วกัน แต่ก่อนที่ต้อง โอเค โอเค ขึ้นโฆษณาไหมเนี่ย ดูให้ก่อน ขาย คือ ไม่มีโฆษณา อ่ะต่อไปก็ตาสามเจอกันนะครับ คลิปหน้า Survival ด่านฟาร์มตัง บาย